สวัสดีครับ ผมพันโทดรอเนกคงขุนทศ รองประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและอาชีพผู้สูงอายุเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี เป็นศูนย์ในการจัดกิจกรรม ให้แก่ผู้สูงอายุในเขตเทศบาล ทั้งด้านทักษะส่งเสริมอาชีพ และส่งเสริมทักษะเพื่อการเข้าสังคม การอยู่ร่วมกับผู้อื่น ลดภาวะซึมเศร้าของผู้สูงอายุ ทักษะในการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็ลดภาวะการซึมเศร้าก็สามารถจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ รวมถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในด้านอื่นๆด้วย ทั้งนี้ในนามของคณะทำงานของ ศูนย์ผู้สูงอายุจึงต้องมีการผลักดันให้เกิดผลิตภัณฑ์ ด้านภูมิปัญญาผู้สูงอายุนะครับ เห็นว่า กะลาถือว่าเป็นวัสดุธรรมชาติซึ่ง ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ สามารถประดิษฐ์แล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้สูงอายุในด้านอาชีพ รายได้และสุขภาพและการบันเทิงครับ
ของผู้สูงอายุอยู่ว่างๆที่บ้านเนี่ย ก็ทำได้พาไปใช้ออกกำลังกายแล้วก็เผื่อใครจะซื้อก็ขาย เราต้องไปเหลือไปหามาให้เป็นคู่กัน นะหาคู่ให้ได้ อุปกรณ์เหลือใช้ของกะลาเอามาใช้ ทำที่ออกกำลังกายผู้สูงอายุ แล้วก็ ผู้สูงอายุอยู่ว่างๆคิดค้น ได้ผู้สูงอายุได้ออกกำลังกายเมื่อก่อนเดินไม่ได้ คิดว่าต้องนั่งรถแล้ว เลยกายภาพตัวเอง ด้วย ศาลา ไอ้กะลาบาบเลิน ตัวนี้ทำให้ สุขภาพดีขึ้นนะร่างกายแข็งแรงขึ้น
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์วิรุณทองคำพานะคะ อาจารย์ข้าราชการเกษียณจากมหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะคะ อยู่ที่ชุมชนบ้านบางใหญ่นะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ สำหรับการที่จะนำมานำเสนอในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องของกะลาเพื่อสุขภาพนะคะที่เราจะใช้ นวดฝ่าเท้านะคะ แล้วก็สามารถจะผ่อนคลายได้ทั่วทั้งร่างกายเลยนะคะเพราะเท่าที่ทราบเนี่ยก็คือฝ่าเท้าเนี่ยเป็นที่รวมนะคะของ ระบบประสาทนะคะเพราะตัวประสาทต่างๆเนี่ยก็จะรวมที่ฝ่าเท้าตรงจุดศูนย์กลาง ส่วนรอบๆนอกฝ่าเท้าเนี่ยก็เป็น เรื่องราวของ อวัยวะต่างๆนะฮะถ้าเราได้นวดฝ่าเท้าเท่ากับว่าเราได้นวดอวัยวะภายในของเราไปด้วยในทุกๆส่วนเช่นตับม้ามไตหัวใจปอดอะไรพวกนี้ค่ะ
ประภัยรักษาพรางนะคะ ประธานชมรมผู้สูงอายุบึงโขงทะเลนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องการรำกะลานะคะ เป็นคนชอบดู YouTube นะคะ เคยเปิดไปเห็นไปเห็นแล้วก็ มันเป็นการรำของของภาคอีสานนะคะ เลยคิดว่า รำนี้รำกะลาน่าจะเป็นการรำของภาคใต้นะคะ โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ มันเป็นเป็นเมืองที่ว่ามี มะพร้าวเยอะนะคะมันเลยเลยนำกะลามาใช้เป็นอุปกรณ์ประกอบกระบวนท่าเพื่อไร่รำนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะการรำที่สวยงาม ผู้สูงอายุมีความบันเทิงสนุกสนานส่งเสริมกิจกรรมเข้าร่วมสังคม และเป็นศิลปะที่ใช้สำหรับต้อนรับคณะ จากหน่วยงานภายนอกของศูนย์ผู้สูงอายุเทศบาลนะคะ
ดอกดินทุ่งกุหลาบอยากบอกเพียงว่าบอกสลา